สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาปั้นดินน้ำมันกันนะคะ เด็กๆ พื้นฐานการปั้นดินน้ำมันที่เราควรจะปั้นได้นะคะ มีอยู่ สาม รูปแบบนะคะอ่าเดี๋ยวเด็กๆมาดูกันก่อนเลยนะคะ แบบแรกนะคะเด็กๆ เด็กๆลองฝึกปั้นวงกลมนะคะอ่าเวลาปั้นวงกลมนะคะ เด็กๆนะคะจะวางลงกับพื้นนะคะ แล้วก็ใช้ฝ่ามือนะคะ หมุนดินน้ำมันแบบนี้ นะคะ เด็กๆหมุนดินน้ำมันไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเด็กๆหมุนดินน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตว่าดินน้ำมันนะคะ เรียบนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นวงกลมที่สวยงามนะคะ เรียบเนียนทุกด้านนะคะ เดี๋ยวครูจะลองปั้นดินน้ำมัน ให้ดูเป็นตัวอย่างแบบที่มันไม่เรียบเนียนนะคะอ่าเด็กๆดูตัวอย่างอันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เราปั้นยังไม่กลมนะคะ แบบนี้ก็คือจะมีรอยของดินน้ำมันอยู่นะคะอ่าเด็กๆเห็นไหมคะ มันจะยังเป็นรอยแบบนี้นะคะอ่าดินน้ำมันนะคะ เด็กๆฝึกปั้นวงกลมนะคะ ให้กลมทั่วทั้งลูกเลยนะคะ อ่าอันนี้นะคะก็คืออันแรกนะคะเป็นรูปแบบวงกลมนะคะ ต่อไปครูจะให้เด็กๆนะคะ ปั้นเป็นรูปทรงหยดน้ำค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เริ่มจากวงกลมก่อนเลยค่ะ เด็กๆปั้นวงกลมก่อนเลยนะคะ เอาให้กลมเลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ ปั้นวงกลมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะ เอียงมือค่ะ มือเราจะแบนแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเอียงแบบนี้ค่ะ สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็ใช้ตรงนี้นะคะ ใช้บริเวณตรงนี้นะคะ ถูด้านข้างของดินน้ำมันนะคะ ถูขึ้นถูลงแบบนี้ค่ะ นะคะ ถูขึ้นถูลงใช้ด้านข้างนะคะ ถูขึ้นถูลงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็คือรูปทรงหยดน้ำค่ะ ลักษณะนะคะก็คือจะเป็นวงรีแบบนี้ค่ะ เราจะเริ่มจากวงกลมนะคะ แล้วก็เอียงมือถูขึ้นถูลงกลายเป็นรูปทรงหยดน้ำค่ะ ต่อไปแบบที่สามนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เริ่มจากวงกลมก่อนเลยค่ะ เมื่อวงกลมนะคะ เรียบเนียนแล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆนะคะ
ค่ะทำรูปทรงกระบอกค่ะ
เด็กๆตั้งดินน้ำมันไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการถูขึ้นถูลงนะคะ กลิ้งขึ้นกลิ้งลงนะคะ แบบนี้เลย แบมือนะคะ แล้วก็กลิ้งขึ้นกลิ้งลงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็คือ
รูปแบบกระบอกนะคะ
เป็นแบบยาวๆแบบนี้เลย มีรูปวงกลม รูปทรงหยดน้ำ
รูปทรงกระบอกนะคะ
เป็นแบบพื้นฐานของงานปั้นนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆฝึกได้ทั้งสามแบบแล้วนะคะ ครูจะให้เด็กๆปั้นเป็นรูปเลขาคณิตค่ะ เด็กๆหยิบสีอะไรมาก็ได้นะคะ ครูจะหยิบสีชมพูนะคะ เด็กๆนวดดินน้ำมันนิดนึงให้มันเข้ากันนะคะ เมื่อเด็กๆนวดดินน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆนะคะ ก็เริ่มจากวงกลมเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเด็กๆได้วงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำรูปทรงเลขาคณิตเป็นรูปสี่เหลี่ยมกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ จับดินน้ำมันนะคะ แล้วก็บีบอย่างนี้ค่ะ บีบนะคะ บีบอย่างนี้ค่ะ บีบด้านข้างนะคะ แล้วก็บีบด้านบน กดลงไปนะคะ กด กดด้านบนลงไปนะคะ แล้วก็กดด้านข้างค่ะ แล้วเราก็ค่อยตัดแต่งค่ะ นะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ แต่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เราก็คอยจัดตกแต่งค่ะ นะคะ ค่อยๆบีบไปทีละมุมนะคะ เด็กๆสามารถนำไม้บรรทัดมาช่วยได้นะคะ หรือว่านำอุปกรณ์นะคะ ที่มีลักษณะตรงๆแบบนี้นะคะ มาช่วยนะคะ แล้วเราก็จะไม้บรรทัดก็ได้นะคะเด็กๆ แล้วเราก็ค่อยๆกดทีละด้านนะคะ หรือจะใช้มือก็ได้นะคะ แล้วก็กดจากด้านบนเล็กน้อยนะคะ กดด้านข้าง รูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ นวดดินน้ำมันเหมือนเดิมนะคะ ก็ปั้นวงกลมค่ะ เมื่อดินน้ำมันของเรานะคะ กลมรอบด้านแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำรูปทรงหยดน้ำกันก่อนนะคะ เอียงมือค่ะ ถูขึ้นถูลงแบบนี้ค่ะ เมื่อเด็กเอียงมือถูขึ้นถูลงได้เป็นรูปทรงหยดน้ำแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็ใช้อุปกรณ์ค่ะ ในการเอียงข้างนะคะ เอียงข้างนะคะ แล้วก็ กดลงไปค่ะ กดเอียง สี่สิบห้า องศานะคะ เด็กๆเอียงข้างนะคะ เอียงข้างนี้ แล้วเด็กๆก็เอียงอีกข้างหนึ่งนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆนะคะ กดลงไปกับพื้นนะคะ กดลงไปนะคะ แล้วเราก็ใช้อุปกรณ์นะคะ ใช้อุปกรณ์นะคะ ค่อยๆจัดทรงนะคะ ถ้ามันสูงเกินไปนะคะ เด็กๆ เราก็ใช้มือนะคะ ในการกดลงค่ะ ในการค่อยๆ กดลงนะคะ จับสาม สามมุมเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆบังคับดินน้ำมันนะคะ กดลงไปนะคะ ให้มันมีลักษณะที่ไม่สูงเกินไปนะคะ แล้วเด็กๆก็คอยจัดทรงนะคะ ใช้มือนะคะ บีบไปทีละมุม อาจจะใช้อุปกรณ์นะคะ ช่วยด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รูปทรงสามเหลี่ยม ต่อไปนะคะ ครูจะให้เด็กๆนะคะ ใช้ความรู้จากที่เราปั้นรูปทรงเรขาคณิตนะคะ มาปั้นเป็นรูปผลไม้ค่ะ เด็กๆจะปั้นรูปอะไรก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวครูจะปั้นเป็นลูกมังคุดนะคะ สักประมาณสองลูกแล้วกันนะคะ ครูนวดดินน้ำมันนิดนึง แล้วครูก็ปั้นวงกลมค่ะ นักเรียนจะใช้สองมือแบบครูก็ได้นะคะ หรือจะกลิ้งบนพื้นก็ได้เหมือนกัน อ่า ลองดูนะคะ ถนัดแบบไหนมากกว่ากัน ถ้ายังเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากลิ้งเพิ่มอีกค่ะ เพื่อให้ดินน้ำมันเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า เราได้ลูกมังคุดสองลูกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำก้านให้เขากันค่ะ เราอาจจะใช้อุปกรณ์นะคะ เช่นดินสอนะคะ ในการมาร์กจุดไว้ก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถปั้นได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่ามังคุดของเราจะต้องเป็นสีม่วงนะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ เด็กๆอยากจะใช้สีอะไรได้หมดเลยนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ อยากจะลองผสมสีก็ได้นะคะ เช่นครูจะเอาสีส้มมานะคะ แล้วก็อาจจะใส่สีดำเพิ่มไปนิดนึง อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นสีอะไร อ่า ครูผสมได้แล้วนะคะ ได้ออกมาเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ นะคะ แล้วครูก็ จะแบ่งนะคะ แล้วครูก็วงกลมค่ะ เริ่มจากวงกลมนะคะ แล้วก็กิ้งขึ้นกิ้งลงนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าครูกำลังทำอะไร อ่ามันอาจจะยาวเกินไปเราก็กำหนดให้มันพอดีนะคะ วงกลมนะคะ กลิ้งขึ้นกลิ้งลงนะคะอ่าแล้วครูก็กดลงไป กดด้านบน กดด้านล่างเล็กน้อยนะคะ อ่าทำสองอันเลย เมื่อครูได้สองอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปครูจะมาติดไว้นะคะอ่าแล้วครูก็จะใช้ดินสอนะคะ ในการมาร์กจุดไว้ว่าครูนะคะจะติดลงไปตรงนี้ทั้งสองลูกเลย เด็กๆไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้สีเหมือนครูนะคะ เด็กๆสามารถใช้สีอะไรก็ได้ตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ เมื่อเด็กๆจุดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะจับดินน้ำมันมานะคะ แล้วก็ติดลงไปตรงจุดค่ะติดลงไปตรงจุดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ แบ่งเป็นก้อนเล็กๆนะคะอ่าเท่าๆกันนะคะหนึ่ง สองก้อนเล็กๆนะคะสาม สี่ ห้า วงกลมนะคะ เอาให้กลมเลยนะคะ เด็กๆ แล้วก็กดแบนค่ะอ่าเด็กๆจะใช้วิธีการกดแบนแบบนี้ก็ได้นะคะ จะใช้ดินสอในการมาร์กจุดก็ได้นะคะอ่าเราอยากให้มันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะแล้วเราก็ติดลงไปค่ะติดลงไปด้านบนเลย ถ้าเด็กๆนะคะ ปั้นจนดินน้ำมันกลมเรียบเนียนไม่มีรอยนะคะ ดินน้ำมันที่เราปั้นนะคะ ก็จะสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้มือนะคะในการกดค่ะ แล้วครูก็จะใช้มือนะคะในการจัดตกแต่งนะคะ เราก็จะได้เป็นมังคุดค่ะ ครูได้เป็นมังคุดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะปั้นเป็นลูกส้มค่ะ นักเรียนใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสีส้มนะคะ เด็กๆปั้นวงกลมเหมือนเดิมเลย ดินน้ำมันกลมเลยนะคะ เราอาจจะใส่ก้านใส่ใบนะคะ ครูอาจจะใส่ก้านเป็นสีเขียวอ่อน เด็กๆจะใส่สีอะไรก็ได้ แล้วครูก็จะจุดไว้นะคะ เพราะว่าครูจะได้รู้ว่าเราจะต้องใส่ก้านไว้ตรงไหนนะคะ ครูจุดไว้แล้วครูก็ใส่ก้านลงไป คราวนี้นะคะ ครูก็จะทำใบค่ะ เราก็กะดินน้ำมันมาพอประมาณนะคะ ก็ลองกะดูว่าเอ๊ะใบมันเล็กไปหรือว่าใหญ่ไปนะคะอ่ะแล้วครูก็วงกลมเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ เราจะเริ่มจากวงกลมนะคะ พอครูวงกลมเสร็จแล้วนะคะ ครูจะทำรูปทรงหยดน้ำอันนี้ค่ะ จะทำรูปทรงหยดน้ำนะคะ ครูจะใช้นิ้วชี้ค่ะ เอียงเอียงนิ้วชี้นะคะ แล้วก็ถูขึ้นถูลงค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้ว แล้วครูก็จะกดแบนลงไปนิดนึง คราวนี้นะคะ เด็กๆสามารถใช้อุปกรณ์อื่นๆนะคะ เช่นไม้บรรทัดที่เรามีอยู่ใกล้ตัวนะคะ มาสร้างให้เกิดร่องรอยนะคะ ครูจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ ในการสร้างร่องรอยนะคะ ครูก็จะใช้ไม้บรรทัดสับลงไปตรงกลางอย่างนี้นะคะ แล้วครูก็จะเอียงไม้บรรทัดค่ะ แล้วก็ค่อยๆกดลงไปค่ะ เราจะกดลงไปนะคะ อ่าเราก็จะได้เป็นใบไม้แล้วค่ะ เราก็อาจจะนำใบไม้นะคะ มาติดของส้มนะคะ เราก็จะได้มังคุดได้ส้มนะคะ ต่อไปครูจะทำสตรอเบอรี่ค่ะ เริ่มจากวงกลมเหมือนเดิมเลย เห็นไหมคะว่าการปั้นดินน้ำมันเนี่ยมาจากพื้นฐานรูปทรงไม่กี่แบบนะคะ แล้วเราก็นำมาดัดแปลงนะคะ พอได้รูปทรงวงกลมแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำเป็นรูปทรงหยดน้ำแบบนี้ค่ะ ใช้วิธีการเอียงมือถูขึ้นถูลงค่ะ อพอได้รูปทรงหยดน้ำแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ สามารถใช้มือเนี่ยในการทำรูปทรงเพิ่มเติมได้เลยครูก็จะทำให้ลูกมันเล็กลงนิดนึง เมื่อกี้มันจะยาวเกินไป ครูจะมาใส่ด้านบนนะคะ เป็นใบของสตรอเบอรี่นะคะ ครูก็แบ่งวงกลมเล็กๆนะคะ ครูได้วงกลมแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะเอียงมือถูขึ้นถูลงแบบนี้ค่ะ เป็นรูปทรงหยดน้ำอันนี้ค่ะ เด็กๆจะกดแบนลงไปเลยนะคะ หรือว่ากดแบนตอนติดก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีลักษณะเล็กนิดเดียวค่ะเดี๋ยวครูจะจุดไว้ จะได้รู้ว่าเราจะต้องติดตรงไหน นะคะ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ คราวนี้เราก็กดแบนปึ๊บ แล้วก็ติดลงไปค่ะ เด็กๆมองเห็นไหมเอ่ย ติดลงไปเห็นไหมคะ เราจะติดรอบๆเลยนะคะ ก็ใช้มือนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ไม้บรรทัดหรือว่าดินสอก็ได้ในการทำรอยนะคะ เราก็จะเอียงดินสอค่ะ แล้วก็กดลงไปแบบนี้ นะคะ นี่ สลับไปสลับมานะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้เรียงเป็นแถวนะคะ สลับไปมาได้เลย อ่าเราก็จะได้เป็นรูปทรงสตรอเบอรี่นะคะนี่ได้สตรอเบอรี่แล้วอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆลองฝึกปั้นกันดูนะคะ ลองฝึกปั้นวงกลม ปั้นหยดน้ำนะคะ
ปั้นทรงกระบอก
แล้วก็ปั้นรูปทรงเรขาคณิต เช่นสี่เหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆลองปั้นผลไม้อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยลองปั้นกันดูนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ